สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามาร้านข้าวต้ม ข้าวต้มพิสดาร มา นี่ ซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้ คะน้าหมูกรอบ ผัดเกี๊ยมฉ่าย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง อืม เดี๋ยวกินตีนก่อน ตีนตีน อ่ะ อ๋อ แซ่บอยู่นะ ตีนไก่เขาดีอ่ะ รสชาติดี ดูแล้วท่าจะยุ่ยอยู่ ยุ่ยละ อืม ร้อน ยุ่ย อ่า
อุ้ย
อืม อร่อยอร่อย อืม ใช้ได้ ยุ่ย คะน้าหมูกรอบ อืม การคะน้ากรอบดีครับ ได้อยู่ แซ่บ แต่ไม่เหมือนกับร้านแต่ร้านที่จะร้านเล็กไงนี่ร้านใหญ่หน่อย แต่รสชาติก็พอๆกัน แต่นี่น่าจะเป็นของของเยอะกว่า แนะนำนะ
เฮ้ยแมวตกใจ
ร้านข้าวต้มพิสดาร ลาดกระบัง เยี่ยม ของกินเยอะ แถบแถบตลาดสุวรรณภูมิตรงนู้นจะเยอะกว่า ฝั่งนี้มาทางนำชัยแล้ว ฝั่งนี้จะเป็น ของกินต้องมาลึกๆหน่อย อืม อร่อย เกี๊ยมฉ่ายคล้ายๆกัน แต่นี่เขาใส่ใบตังโอด้วย ร้านใครร้านมันสูตรใครสูตรมันครับ อืม โอเคครับ แนะนำนะร้านนี้ อร่อย อยู่ ร้านข้างทางอะไรแบบนี้อร่อย กินแบบรากหญ้า สวัสดีครับ